ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองป่วยติดโรคโควิดมานะคะ ฝันว่าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยติดโรคโควิดมา เป็นความฝันที่บ่งบอกถึง เอ่อ น่าจะเป็นการเสพข่าว เสพข่าวมากจนเกินไปเลยฝันร้ายก็ได้ แต่ในตามตำรา ฝันว่าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นฝันดีค่ะ แปลว่าท่านจะอายุยืน ความฝันจะตรงข้ามกับความจริง หากในความฝันเนี่ยท่านเสียใจท่านทุกข์ ร้องไห้ เสียใจเจ็บช้ำ ในชีวิตจริงจะตรงกันข้าม ฝันว่าร้องไห้ จะตกตมของรักนะคะ ฝันว่าร้องไห้นะคะ ใน ในความฝันร้องไห้เนี่ย ในชีวิตจริงอ่ะจะมีความสุข คนโบราณเขาเคยกล่าวไว้นะ ฝันว่าร้องไห้จะได้ชมของรักตกตมจะคืนเข้า ฝันว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเล่า ชีวิตจริงเนี่ยจะแข็งแรง ท่านใดก็ตามที่ฝันว่าตัวเองอ่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ในชีวิตจริงเนี่ย ท่านจะฟิตเปรี๊ยะค่ะ สภาพร่างกายแข็งแรง หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ จะเจอหมอเก่งๆมารักษาให้หายฝันว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแปลว่าท่านจะอายุมั่นขวัญยืนค่ะ โรคภัยไข้เจ็บจะไม่มาย่างย่างกาย จะไม่ป่วยโควิด จะไม่เป็นโรคร้ายอะไรนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็จะเป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยสามารถทำงานหนักๆได้ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ เป็นช่วงที่ต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ฝันว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแปลว่าท่านน่ะสภาพร่างกายแข็งแรงดีต้องทำงานหนักหักโหม ต้องทำงานหนักหลายๆอย่างพร้อมกัน เป็นช่วงที่ทำงานเก่ง สามารถหาเงินหาทองได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยจะมีสติปัญญาที่ดี สามารถเรียนหนังสือได้ดี เรียนเก่ง เรียนหนังสือได้ดี ความจำดี เลขนำโชคนะคะ แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง นะคะ แปด ห้า หนึ่ง เลขเด่นนะคะ แปด ห้า หนึ่ง ค่ะ เอาไปสลับกันเองนะคะ จะหนึ่งห้า หนึ่งห้า หรือหนึ่งแปด ก็ได้นะคะ เลขเด่น แปด ห้า หนึ่ง ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ ก็ให้แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ